Design Deejing Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Design Deejing Podcast ครับ ดีไซน์ดีๆ เข้าคิดกันยังไงกับผมยาโนไทยเช่นเคยครับ ตอนนี้จะมาพูดถึง Design Studio เป็นแบบ พี่น้องฮะสองพี่น้องชาวบราซิเลียน บราซิล งานเขาแบบเด่นมาก ชัดมาก ลายเซ็นแบบ เห็นแล้วต้องรู้เลยว่าเป็นงานของพวกเขาฮะ พวกเขาสตูดิโอนี้มีชื่อว่า Campana Brothers คนหนึ่งชื่อคุณ Humberto ฮะเกิดปี 1953 แล้วก็คุณ Fernando เกิดปี 1961 อายุห่างกัน นับเลขแบบ 5 4 5 6 7 8 9 6 7 ปีฮะ 7 ปีเป็นพี่น้องจากเมืองบราซิล งานของเขาเนี่ยแบบ ดังระดับนานาชาติไปโชว์ในโมมาโชว์นู่นโชว์นี่ โชว์เยอะมาก ผลงานของเขาคือ ผสมผสานแบบ สภาพแวดล้อมที่เขาเจอมา กับ แนวคิดที่แบบว่าเอาวัสดุที่มีอยู่แล้วเนี่ยมา ใช้ แบบ ใช้ซ้ำแล้วก็ทำให้กลายเป็นของใหม่ครับ แบบ สร้างความเฉพาะตัวของเขาแบบเห็นแล้วสะดุดตา สีสันสดใส วุ่นวายงานเขาจะดูแบบวุ่นวายมาก แต่ว่ามันเห็นแล้วรู้สึกแบบ ว้าว amazing แล้วก็มันเขาใช้ solution ในการสร้างของพวกนี้แบบ สุดยอด เรียกว่าอะไร creative chaos ครับ ครับผมคุณ พวกเขาอาศัยกันอยู่ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะฮะเอ้ยที่นี่บราซิลเว้ยเมืองที่ อ๋อไม่ใช่อันนั้นริโอ ครับ เมืองใหญ่ฮะเขาอยู่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่มีผู้คน อาศัยอยู่20ล้านคนเมืองที่วุ่นวายทว่าสวยงาม เมืองนี้มันค่อนข้างจะวุ่นวายฮะเพราะคนอาศัยอยู่เยอะ20ล้าน ก็ คล้ายๆกรุงเทพนี่แหละผมว่า แบบเพราะว่า มันวุ่นวายแต่ว่าสวยงามหรือเปล่า เมืองนี้แหละครับเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีเป็นตัวขับเคลื่อนชั้นดีของพวกเขาเลยฮะ เขาบอกว่าเขาทำงานเป็นดูโอฮะ เปรียบเสมือนเป็นหยินหยางเป็น positive กับ negative เป็นขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ วิธีการออกแบบเขาเนี่ย จะเน้นไปที่การใช้สัญชาตญาณเป็นหลักครับ เอ้ย ใช้สัญชาตญาณอย่างเด็ด ครับ ก็ในเมืองเซาเปาโลเนี่ยเขาเดินไปในตลาดเขาก็เห็น รถ ขายตุ๊กตาที่มีตุ๊กตาห้อยเต็มไปหมด เป็นรถแบบเหมือนอารมณ์แบบ มอไซค์พ่วงข้างเนี่ยฮะแล้วก็ ห้อยตุ๊กตาขายเต็มรถ อันนั้นมันแบบ inspire เขามาก มันคือกลิ่นอายของเมืองที่เขาอยู่ ไอตัวเนี้ยมัน ช่วยมาสร้างเป็น เก้าอี้ครับเก้าอี้เป็นตัวที่เด็ดมากของเขาแล้วไป มีการ collab กับคนเยอะมากในตัวเนี้ย เป็นเขาใช้เขาแรงบันดาลใจจากตุ๊กตาจำนวนมากที่ขายอยู่บน ไอ้รถพ่วงข้างเนี่ย ที่ตุ๊กตาซ้อนๆเยอะไปหมด มาทำเก้าอี้โดยปกติเก้าอี้จะ หุ้มเบาะครับ หุ้มเบาะหรือ upholster เนี่ย เขาจะใช้การวางตุ๊กตา เยอะๆๆๆตุ๊กตามันก็จะนิ่มๆนะแทนการหุ้มเบาะ นั่งลงไปมันก็จะนุ่มๆเหมือนนั่งอยู่บนขนสัตว์หรือบนเบาะเนี่ยอยู่ที่ หน้าตาของตุ๊กตาแต่ละอย่าง ความพิเศษคืออันเนี้ยสามารถใช้ตุ๊กตาอะไรก็ได้ มันก็เลยเป็น ตุ๊กตาอะไรก็ได้มาวางในงานเขา มันก็เลยเป็น จุดสำคัญมากที่ทำให้เขาสามารถไป collab กับ community ต่างๆได้ แบบไออันเนี้ยผมเคยเห็นของจริงครั้งแรกก็คืออันที่ ไป collab กับ Cows นะครับเป็น Cows เวอร์ชัน Snoopy Cows ตัวสีชมพู collab กันโดย Cows เนี่ยก็ออกแบบตุ๊กตามาที่ตาเป็นกากบาท Cows แล้วก็ เอาอันนั้นนะมาเย็บ อยู่ในโครงสร้างเป็นเก้าอี้ โคตรเท่ แล้วก็ จริงๆมันมีหลายสีมากของ Cows แล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยเขาได้ไป collab กับ ชุมชนหนึ่งที่ ทำตุ๊กตาท้องถิ่นฮะ มันมีหน้าตาพิเศษเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง ใช่ ของที่บราซิลฮะแล้วเขา เป็น ไปมีส่วนร่วมในการช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนโดย ให้ชุมชนเนี่ยผลิตตุ๊กตามาเพื่อมาประกอบต่อกันเป็นเก้าอี้เขาเนี่ยเป็นคอลเลกชัน ใหม่ ใน ช่วงนั้นฮะมันชื่อ New Hope มันช่วยสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชน แล้วก็มี collab มากมายฮะกับ สมมติไป community นี้เขาใช้ material นี้ในการเช่นเป็นทำหนัง หนังมาทำตุ๊กตาจระเข้อะไรเงี้ยเขาก็เอามันมา ต่อกัน เป็นเก้าอี้ตัวนี้มีแบบ มากมายฮะ เจ๋งมาก เป็นแนวคิดแบบว่าเอา unit เล็กๆมาต่อๆกัน แล้วไอ อันนี้มันกลายเป็น philosophy ในการทำงานของเขามันเหมือนกับเขาสร้าง manual ขึ้นมา อันนึงแล้วไอ้ของที่มาประกอบเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ไปเจอแบบของในท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ ครับ อีกงานหนึ่งที่ผมชอบมากๆของเขาคือ Lacoste ฮะรู้จักแบรนด์ Lacoste ไหมที่เป็นรูปจระเข้ เขาเนี่ยไป ได้ทำงานให้แบรนด์ Lacoste เขาคิด ฉีกมากกว่าดีไซเนอร์ทั่วไปตรงที่ เขาเห็นเอกลักษณ์ของ Lacoste ที่มีเนี่ยคือไอตัวจระเข้ฮะ โลโก้จระเข้ พวกพี่แกเนี่ยเอาโลโก้จระเข้เนี่ยมา ต่อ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 กันจนกลายเป็นเสื้อโปโล เสื้อโปโลก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lacoste เช่นกัน ไอคอลเลกชันนั้นชื่อว่าคูปาโลกา ได้ใช้โลโก้ Lacoste เนี่ยตัวเล็กๆที่ติดอยู่บนเสื้อเนี่ย 2,200 ตัวมาต่อเป็นเสื้อโปโลผมชอบมาก ในหน้าปกของ ตอนนี้ก็มีให้เห็นอยู่นะครับ แล้วก็นอกจากมาทำเป็นเสื้อโปโลครับก็มีเป็นเสื้อทรงอื่นๆ โดยการ เอาไอ้ ตัวโลโก้ Lacoste เนี่ยมาสร้าง pattern ต่างๆครับ ลอง search ดูได้ครับ Campana Brothers งานเขาเจ๋งมาก ครับ แล้วก็เขาเคยให้สัมภาษณ์ใน Design Boom ไว้เมื่อปี 2004 ครับ คุณฮัมเบอร์โตเนี่ย เมื่อก่อนก่อนที่มาเป็นดีไซเนอร์เนี่ยเขาเคยทำอาชีพหนึ่งมาก่อนแบบอาชีพที่ คนละขั้วกับดีไซน์เลยครับ มันคืออาชีพทนายฮะเขาเคยเป็นทนายมาก่อน ก่อนที่ไอ้น้องชายเขาเนี่ย จะมา inspire เขาให้ มา สร้างของที่ทำด้วยมือ เช่นแบบ sculpture งานโลหะจิวเวลรี่อะไรเงี้ย พอเขาเริ่มทำของพวกนี้แล้ว ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปฮะ แล้วก็คุณ Fernando เนี่ยเขาจะดูเรื่องฟังก์ชันเป็นหลักอะ ในการแบบ ที่พี่เขาทำมือทำของมาอะไรเงี้ย เหมือนเขาไป เฮ้ยอย่างนี้มันจะใช้ได้จริงเหรอนี่เขาไปดูฟังก์ชัน แล้วก็ดูพวก material ว่ามันเหมาะสมกันไหม ที่พวกเขาเนี่ยทำงานกันออกมาเนี่ยมัน แนวคิดหลักๆของเขาคือเขาต้องการ break the rules ใน ของเดิมๆฮะ จาก material เดิมๆเนี่ยเอามา break the rule กลายเป็น ของใหม่เรียกง่ายว่าฉีกอะ ใช่เจ๋งมาก เนี่ยเหมือนกับเอามันมา transform มาเปลี่ยนแล้วก็ สร้างสิ่งใหม่ นะครับ สิ่งนี้เป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกอะไรเป็นสมบัติที่ให้คนรุ่นหลังเนี่ยทำเอาไป พัฒนาต่อตามได้ เยอะมาก เหมือนเขาเป็นเปิดประตูบานแรกของวิธีการ เอา material ที่มีอยู่แล้ว มาสร้างอะไร แปลกประหลาดใหม่ๆฮะ แต่เขาก็ มีไอดอลฮะเป็นสถาปนิกชาวบราซิลที่เขาชอบงานของคนนั้นมากๆคือ ออสการ์เนเมยา เป็น สถาปนิกชาวบราซิลงานที่ค่อนข้าง modern แล้วก็ อธิบายไม่ถูกฮะลอง search ดูฮะออสการ์เนเมยา เจ๋งมากงานอยู่ในบราซิลแบบ contrast กับ environment ที่มีอยู่เดิมๆที่เป็นตึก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 บ้านเยอะๆแต่นี้จะเป็น นึกถึงชามฮะ ชามหงายกับชามคว่ำ แล้วก็มีเสาอะไรตั้งตรงกลางเนี่ย ทรงแบบเหมือนชามเลยอยู่ดีมีชามอยู่ในเมืองอะ เท่มาก แล้ว เขาเนี่ยได้ฝากคำแนะนำถึง คนรุ่นใหม่ในบทสัมภาษณ์ของ Design Boom ฮะคือ ให้เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็วิเคราะห์มันฮะ วิเคราะห์ว่าทำไมถึงทำพลาด เหมือนกับเขียน reflection อะไรอย่างเงี้ย จนทำให้คุณเนี่ย ไม่พลาดในสิ่งเดิมอีก สรุปก็คือไอ้ process ของ Campana Brothers นะครับก็คือการนำของ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมา transformation แล้วก็ reinvention เอามา ดัดแปลงใหม่เป็นของใหม่ ในโครงสร้างที่เขาสร้างขึ้นมา โครงสร้างที่เขาสร้างเนี่ยมันก็ เอาไป ต่อยอดเพื่อ เปลี่ยนเป็นอันอื่นได้เช่นตุ๊กตาเนี่ย เป็นตุ๊กตาอะไรก็ได้ แต่ว่าต้อง collab กับเขาเพื่อมา อยู่ในเก้าอี้นี้ แล้วก็ มีเขาเรียกอะไร จิตวิญญาณฮะจิตวิญญาณของ ความเป็น คนจากบ้านเกิดเขาจากบราซิลเนี่ย จิตวิญญาณในด้านแบบพลังงานในด้านบทกวีที่เขาเคยอ่านมาของเมืองด้าน สีสันแล้วก็ด้านการผสมผสานอะไรเงี้ยฮะมัน เหมือนกับสภาพที่โตมามัน ช่วยกลายเป็นสัญชาตญาณในการทำงานเขา มีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ดังมากๆเอ้ยไม่ดังแบบ เขาเรียกอะไรมัน ผมว่ามันเจ๋งมากชื่อว่า Favela Chair ลอง search ดูนะ Favela Chair เนี่ยเกิดจากการเอา เศษไม้เก่าเนี่ยมา ต่อกันทีละชิ้นเลย แล้วก็ อยู่ในทรงที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือเป็นทรงเก้าอี้เนี่ย แต่ละตัวมันก็จะมี หน้าตาที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าไม้มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีแมนนวลก็คือต้องเป็นเก้าอี้ทรงเนี่ย ถือว่า เจ๋งมาก แล้วก็ เวอร์เมล5เมื่อกี้เวอร์เมลเมื่อกี้คือ ฟาเวล่านี้เวอร์เมล5เวอร์เมล5 armchair ฮะก็ ทำจาก เฮ้ย เชือกยาว500เมตร เอามาพัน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  ในโครงเก้าอี้ ไอ้ในอันนี้ในหน้าปกก็มีนะมัน บ้าไปแล้วงานเขาคือแบบ อ๋อ เขาเอาพวก recycle material ที่มันถูกๆเนี่ยมา reinvent แบบ ทำ transformation ทำให้ ดูไม่เหมือนอันเดิมแล้วกลายเป็นของใหม่ฮะ นี่คือคีย์หลักเลย ในการทำงาน แล้วเขาก็ยึดถือคีย์นี้มาเรื่อยๆนะ ตัวต่อมาคือ Cafe Chair นึกถึงเก้าอี้พลาสติกฮะ เก้าอี้พลาสติก monoblock ที่เป็นเก้าอี้แบบคุณไปตามงานบวชงานวัดหรือว่างาน ศพงานอะไรเงี้ยครับ ที่จะเป็นเก้าอี้พลาสติกซ้อนๆกันได้เยอะเป็นเก้าอี้อย่างนั้น เขาเอามันมาผสมกับ วิธีการสานฮะ สาน ใน เหมือนสานตะกร้าฮะเขา สานหวายฮะ เป็นพลาสติกผสมกับสานหวาย เขาบอกว่ามันเป็น ไอการสานมาในอันเนี้ยมันคือ place the spirit of a place คือ มันคือการใส่ spirit ของ ที่ตรงนั้นลงไป มันไฮบริดมากงานแบบผสมผสาน material พลาสติกกับหวายที่มันสาน อันนี้คือ ทำตั้งแต่ปี 2007 แล้วนะฮะ มันก็ดูแบบคอนทราสต์กันด้วยในตัว เจ๋งมาก อีกอันนึงฮะ ซูชิ four armchair ว้าว อันนี้ตั้งแต่ปี 2002 ถึงปี 2003 แล้วฮะ จะเป็นแบบ เอาผ้าที่มันม้วนๆเนี่ย มาผ่าผ่าผ่าแล้วก็มัดม้วนม้วนม้วน ใส่ในโครงที่เขาดีไซน์ขึ้นมา ไอ้โครงเนี่ยก็เปรียบเสมือน manual แล้วก็ของที่มาเติมเนี่ยก็คือ ปรับไปตามสภาพแวดล้อม งานเหมือนจะใช้สัญชาตญาณแต่จริงๆมันมี logic ซ่อนอยู่ในนั้น ขอบคุณอ้างอิงจาก Frame Web ครับ Frame Lab แล้วก็ Design Boom ครับในบทสัมภาษณ์ ขอบคุณที่รับฟัง Design Deejing Podcast ครับ ฝากไปกดไลค์ Subscribe ใน Facebook และ YouTube ด้วยครับ Spotify ก็ Follow กันได้ ขอบคุณครับผมที่รับฟัง